การเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดคุมาโมโตะส่วนใหญ่เราจะเดินทางกันโดยรถราง โดยค่าโดยสารรถรางต่อครั้งอยู่ที่ 180 เยน แต่ถ้าใครวางแผนท่องเที่ยวว่าจะขึ้นรถรางเกิน 3 รอบ ผมแนะนำให้ซื้อบัตรคุมาโมโตะ One Day Pass ที่มีราคา 500 เยน โดยบัตรใบนี้จะทำให้เรานั่งรถรางได้ไม่จำกัดใน 1 วัน ทำให้หมดห่วงเรื่องขึ้นรถผิดสายหรือว่าลงผิดป้ายไปได้เลย
มัตสึโมโตะฮิโรมาสะนะครับถ้าเกิดใครเล่นเกมซันโกกุมุโซนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะครับก็จะเป็นซามูไรนะครับที่ ถือเคียวนะครับสุดเท่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ปราสาทคุมาโมโตะกันแล้วนะครับ
นอกจากปราสาทคุมาโมโตะแล้วใกล้ๆนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็คือซากุระโนะบาบะโจไซเอ็น ที่เป็นพื้นที่จำลองชุมชนรอบปราสาทคุมาโมโตะสมัยโบราณ ภายในจะมีร้านขายของที่ระลึกและร้านอาหารชื่อดังกว่า 20 ร้านให้นักท่องเที่ยวได้เลือกกินและเลือกซื้อกันอย่างเต็มที่
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านซูชิเนื้อม้านะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งซูชิเนื้อม้ามากินกันนะครับ Thank you ได้มาแล้วครับซูชิเนื้อม้าครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินกันนะครับ อันนี้เป็นซูชิเนื้อม้านะครับที่เราไปซื้อมานะครับก็2ชิ้น500 เยนนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันนะครับ อร่อยนะครับก็ รสชาติก็อธิบายไม่ถูกนะครับแต่ว่าอร่อยนะครับ
และเพื่อเข้าถึงรสชาติของเนื้อม้าอย่างแท้จริง เราก็ได้ไปสั่งซาซิมิเนื้อม้ามาทานนะครับ ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากๆนะครับ ใครที่ได้ไปคุมาโมโตะนะครับ ก็อยากจะให้ลองทานดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆ
วันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของการท่องเที่ยวนะครับ ก็เรากำลังนั่งรถไฟชินคันเซ็นนะครับกลับจากฮิโรชิมาไปฮากาตะนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปไม่มีแผนอะไรนะครับ เราก็จะไปเดินเล่นที่ฮากาตะนะครับ แล้วก็ไปดูกันดั้มนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้างลาลาพอร์ตนะครับ ก็ข้างหลังเรานะครับก็เป็นกันดั้ม life size ที่เราตามหานะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น New Gundam นะครับ RX 78นะครับ ก็เป็นกันดั้มนะครับที่ life size ตัวที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นในตอนนี้นะครับ กันดั้มหันหน้าได้ด้วย ชี้มือขึ้นฟ้า วันนี้นะครับเป็นเช้าวันสุดท้ายของการไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ นั่งรถไปที่ airport นะครับ เพื่อกลับประเทศไทยนะครับขณะนี้นะครับเป็นเวลา ตี 5:10 นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ